แด่...เพื่อนสนิทที่สุดที่เราไม่เคยรู้จัก โดย หอมกลิ่นอายดิน
บทที่สอง ทุกอย่างที่ฉันเคยเกลียดชัง เรากลายเป็นทุกอย่างที่เราเคยเกลียดชัง และวิ่งหนีมาตลอดทั้งชีวิต คู่มือการเอาชีวิตรอดที่ได้รับเป็นมรดกนั้น ทรงพลังเกินกว่าที่เคยคาดคิด มันไม่ใช่แค่แนวคิด แต่มันซึมลึกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน กลายเป็นสัญชาตญาณ กลายเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติ ที่ตอบสนองโดยไม่รู้ตัว กำแพงที่เคยสร้างไว้เพื่อป้องกันตัวจากสนามรบในบ้าน ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของผิวหนัง และเกราะที่เคยสวมใส่เพื่อความปลอดภัย ก็หลอมรวมกับร่างกายจนแยกไม่ออกว่า ส่วนไหนคือเกราะ ส่วนไหนคือตัวเรา การเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกเกลียดชัง การถูกบังคับ การถูกตีกรอบ และความก้าวร้าว ณ ตอนนั้น เรายังไม่รู้ว่ามันคือยาพิษที่กัดกินความสัมพันธ์ เรารู้เพียงว่ามันคือความอึดอัดที่ต้องอยู่ในพื้นที่แคบๆ ภายใต้กรอบความคิดแบบเดิมๆ และจากความอึดอัดนั้นเอง การต่อต้านครอบครัวและสังคมในแบบของตัวเองก็เริ่มต้นขึ้น แต่แล้ววันหนึ่ง เมื่อเรามองเข้าไปในกระจก ไม่ได้เห็นแค่เงาสะท้อนของตัวเองอีกต่อไป แต่เห็นภาพของผู้คุมคนใหม่ ซึ่งก็คือตัวเราเอง บทบาทของผู้คุมคนนั้น เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว โดยใช้ความรักที่บิดเบี้ยวรูปแบบเดียวกันที่เคยได้รับมา เป็นเครื่องมือจัดการความสัมพันธ์ การควบคุมเกิดจากความกลัวการสูญเสีย การคาดหวังความสมบูรณ์แบบ เกิดจากความกลัวความผิดพลาด และการใช้ความเกรี้ยวกราดเป็นอาวุธ ก็เป็นเพียงวิธีที่เรารู้จัก เพื่อปกป้องหัวใจที่เปราะบาง ทุกครั้งที่รู้สึกว่ากำลังจะถูกคุกคาม เกราะแห่งความเย็นชาจะถูกยกขึ้นมาโดยอัตโนมัติ และคำพูดก็ถูกใช้เป็นเหมือนเม่นที่สลัดขนแหลมคมออกไปตามสัญชาตญาณ ไม่ใช่เจตนาที่จะทำร้ายใคร แต่เป็นการสื่อสารตรงไปตรงมา โดยไม่เคยรู้เลยว่าคำพูดที่ไร้ความนุ่มนวลนั้น จะไปทิ่มแทงหัวใจคนฟังได้อย่างไร เราไม่เคยถูกสอนว่า การสื่อสารอย่างอ่อนโยนทำอย่างไร ไม่เคยมีใครเป็นตัวอย่างให้เห็น เพราะสิ่งที่เราเรียนรู้ตั้งแต่เด็ก คือการสื่อสารแบบสนามรบ เราจึงใช้วิธีนี้ผลักไสทุกคนให้ออกไปอยู่ในระยะที่ปลอดภัย โดยไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนที่รักเราถึงได้เจ็บปวดจากความหวังดีของเรา และนี่คือความจริงที่น่าเศร้า กลไกที่ออกแบบมาเพื่อปกป้อง ได้เปลี่ยนเป็นสิ่งที่คุมขัง ขังเราไว้ในคุกแห่งความโดดเดี่ยว เราโหยหาความรัก แต่เมื่อมีใครยื่นความรักที่แท้จริงให้ เรากลับไม่กล้ารับไว้ เพราะความใกล้ชิดและความอ่อนโยนทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัย มันเป็นภาษาที่ไม่คุ้นเคย เป็นดินแดนที่เราไม่ไว้ใจ เราเลยทำลายความสัมพันธ์ที่ดี เพราะลึกๆแล้ว เราไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความเชื่อนี้ฝังรากลึกจนเราไม่เคยรู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ประกอบกับเราไม่เคยรู้วิธีจัดการอารมณ์ตัวเอง เราจึงคอยมองหาข้อผิดพลาดของอีกฝ่าย เพื่อยืนยันคำทำนายในใจว่า สุดท้ายแล้ว ทุกคนก็จะทิ้งเราไปอยู่ดี โดยไม่รู้เลยว่า เรานี่แหละ ที่สร้างสถานการณ์ให้มันเป็นแบบนั้น กำแพงที่เคยสร้างไว้เพื่อป้องกันศัตรูจากโลกภายนอก ไม่เพียงแต่ขวางกั้นมิตรภาพที่จะเข้ามา แต่มันกลายเป็นกำแพงสูงชัน ที่กักขังเราไว้ข้างใน ในท้ายที่สุด จึงเหลือเพียงตัวคนเดียว ในป้อมปราการที่ดูแข็งแรงและปลอดภัย แต่แท้จริงแล้ว กลับอ้างว้างและเหน็บหนาวที่สุด